ถ่ายถ่ายลง
ถ่ายลง YouTube ก่อน สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะจ๊ะ มื้อนี้พบกัน อยู่งานขาวดำพี่น้อง งานขาวดำ แฟนป้าอ้อยเราเสีย อยู่บ้านขาม เดี๋ยวให้พี่น้องมาเบิ่ง ด้านแม่ครัวเด้อ
ทอดกับบ่แซ่บ
บรรยากาศข้างหลังครัว
มะกอกมะกอกกาเลื่อมแห้งอีดีอะที่มาให้อมรูดแนวใดเฮ้ย
โอ้โหอมอมแน่
มันจะไปอมแนวใดนะมันรูดคักเนี่ย
ตำบักหุ่งตอนเช้า
รูดไปฮอดหมู่บัว
ๆกำลังผักจากการสายข้าว กินตำบักหุ่งค่ะ บรรยากาศหลังครัวแม่ครัวด้วยจะเด้อ
ตำหุ่งที่แซ่บ มัน บอกเอ๊ะมันดี ฉันก็ไม่ได้ทอดปลาให้ว่ากินแด้
อยากจะเล็ดค่ะ บ่ค่าเลยอันนั้นยังบ่ค่า
หัว ไป
โอ้ยหัวนี่กินคู่มืออยู่
หัวคอตัวนั้นตัวนี้หัวปลา
คนละหัวบ่ คนละหัวติ
ไม่
กำลังพากันกินข้าวอยู่
ก็อันนั้นบ่ได้ยังสักอย่าง
เป็นบรรยากาศทางหลังครัวเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นสิเอา ศพไปมื้อนี้ พี่น้องก็เลยมาตุ้มโฮมกัน ลูกบ่ให้ตูจกซอยตินะ ไม่ลาอยู่บ่ เข้าอะนะ
ไอ้เราไม่เจ๊แล้ว ตามมาหุ่ง เจ๊ยาเรามาตามมาหุ่ง
ทางหลังครัวพี่น้องกำลัง ทำอาหาร แผนกนี้แผนกสายข้าว รอข้าวอยู่ยังบ่สุก
ยังบ่ได้อยู่เนาะ กินลูกหัวนะกินบ่เป็นหัวปะ
ตำมะฮุงกับตำมะฮุงใส่มะกอกเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บ ใส่มะกอกหวานหวาน
เขาว่าอยู่ทางไทยเขาว่า
ค่อยนี่ขาดจากบ้าน จักมาเอาโลด งัวข่อยขาด ไทย โอ้กูผูกไว้ ปานนั้นยังขาดอยู่เนาะเขาว่าเอาเสื้อข้าวบัดนี้ข่อยว่า บอกมืออื่นบอกไอ้วัดมาแทงดัง
แทงพ่อมันก็อยู่
บอกไอ้วัดมาแทงดังเพิ่นนั่นมันขาดตาย
คุมทีมงานวัดมานี่ก็ยังอยู่พี่อยู่นะ ช่วยวัดเงียบขนาดนี้วัด
ตรงแบบนี้เนาะ
ทุกคนก็ยังไม่ได้ไปใกล้เลย
เป็นปีก็บ่ขึ้น ห้า บ่ยากไอ้ไก่ พวงคือสไตล์เอาขี้ต้อยกิน
แต่มันบ่ฮ้อนเนาะ
บัดนี้หันลูกคนบักใหญ่เลย ยืดค่ะ
โอ้โหแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่
อร่อยค่ะอร่อยมาก
มาเด้อกินข้าวเด้อ
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
บอกเลยจักจานแล้ว
ฮะ อะไรจักจาน
ฝีมือเชฟหมูสาม
เจ๊เออฝีมือ ฝีมือตำมะฮง
หลายจานเลยได้ผู้ดีแม่ครัว
แม่ครัวตำมะฮง
หันมายิ้มเลยค่ะ คนสวยหันมายิ้มเลย
จ้า
เจ๊
เออ
ตำหงแซ่บเพราะว่าหันมายิ้มเด็ดเด้อ
แซ่บ เบิ่งพี่น้องพวงตักปลาแดกจวบจวบอยู่พวง
อืม
ปลาแดกจวบจวบอยู่
ฝีมือแล้ว
ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย เทลงไป ถ้าน่ากินข้าว บรรยากาศหลังครัวเด้อทุกคนเด้อ ทางนี้ จกข้าว จกข้าวเย็นอุ่นข้าวเย็นไม่อุ่น
ข้าวเย็น
ปลาลุกกับปลาอัง
ตำแหน่ง คนเดิม กับข้าว
โอ้พี่น้องหลายพี่น้องพวก มาร่วมงานขาวดำ
ช่วยเรื่องข้าว
มากหน้าหลายตาเด้อ มีพี่น้องหลายบ้านทั้งบ้านขามบ้านกุดบาก หลายหลาย
ทำใหญ่ๆจะแซ่บคือของเขา ว่าคนทั้งนั้นหา ควายเจ้าบ่หรือควาย
เอาอีกไหมตำบักหุ่งนะ
แต่ว่า
ก็ได้แค่บ่มีของใครดอก
พิมพ์ริพายนะแถวมันดีดีเนาะมันยำอันนั้นมันยำก็ยำลำกระปูนะเขา
หัว แต่แซ่บคนอยากนั่นกาเข้าป่ามันมันเกินควายอีติ่งแต่ควายตีบ่แม่นควายตีติ่งควายตีนั่นข่อยเว้า ควายตีเปิ้มมันข่อยว่ามันลูก ข่อยสิพ่นยา กินเนี่ยก็เยอะกว่า
แซ่บบ่เฮ้ยแซ่บบ่ แซ่บบ่ ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บตำบักหุ่งแซ่บพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งแซ่บมะกอก
กูเห็นอยู่บ่เด้ฮะในกระทะอันเด้ฮะ โอ้ในกระทะอันเด้ฮะ ล่างไปตะลิวฮะ ตะลิวที่หมา
เดี๋ยวจานใหม่เดี๋ยวจานเก่า
เอาเมเด็กกำลังตำอยู่นะมะหุ่งนะก็เจ้ากำลังตำอยู่ เออเอาโลดนะเออ
เอาเสียดาย
อืมตำมะหุ่งแซ่บเอามาโลด
ป้าลุกขึ้นแล้วจักมันยังคุบคุบคุบ
โอ้เขาฮ้อเป็นรุ่นเลย
รุ่นนี้ตำหุ่งแซ่บ
ตำแนวอื่นดิตำยังได้แซ่บนะ บ่ลุดลุด
ตาไส้คุณยกเข้า
อืมโอ้ตะไซบ่ พี่น้องหลายหลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมีทั้งพี่น้องบ้านขามบ้านกุดบากพี่น้องหลายบ้าน มาอีกแล้วเจวาว จัดมาอีกหนึ่งจาน <laughs> จัดมาอีกหนึ่งจานอ่า อ้าว ตำหุ่งแซ่บ
ปลาแล้วยังสดเลย
<laughs>
ผู้ติดตามหลายแล้วได้เนาะ
หลายเลยพี่นางเอ้ย
เออเขาเบิ่ง
เออ
หลายแล้ว
เขายังว่าเออ
มันมันก็สิเพิ่ม
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอืมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มอยู่อืม เอ้าคนยังว่าอ่ะ คลิปเฮากะผู้ติดตามก็ยังสองร้อยกว่าแต่ว่าคนเบิ่งผัดหลายอยู่เลยพี่นางเอ้ยมีฮอด สองพัน ที่คลิปสุเจ้านี่ยอดวิวเป็นตีบ่ยอดที่รับชมน่ะ สองพันห้าร้อย สองพันแปดร้อยบ่ได้ที่สุเจ้าอันเจ้าลงหมอนี่เห็นติคอยลงช็อตนะเออคนเบิ่ง สองพันแปดร้อย พุ่นเด้อ อืมคอยว่าเออคนติดตามก็ยังบ่หลายสองร้อยกว่าสองร้อยเจ็ดสิบสามบ่ แต่ว่ายอดเบิ่งเฮาเวลาเฮาลงคลิปสั้นคลิปหยังนี่ คนเบิ่งดีละเว้อเออคนเริ่มเบิ่งเออ คนเริ่มเบิ่งหลายค่อยว่าเพราะเมืองนอกเมืองหยังเขาเจ้าสิอันนั้นมา
เมืองนอก
เออเขาเจ้าสิอันนั้นมานะ
เจ้าสอบบ้านๆเฮา
เออสอบบ้านๆเขาเจ้ามักเบิ่งอยู่ได้ พวกเมียฝรั่งเมียหยังเนาะเขาจะคอมเมนต์มานะพี่นาง โอเคเนาะอ่ะคุณเบิ่งหลายเลยเฮ้ยเพิ่นว่า <laughs> รุ่นกินแซ่บ
เอาพะโล่อยู่บ่
ได้หน้าขนาดเฮ้ย ได้หน้าขนาดเขาค่ะ แซ่บ
เจ้าเลยมาเราเป็นกินข้าวเลย ไปเห็นอยู่
<laughs> รุ่นกินที่รุ่นกินแซ่บบ่
รุ่นนี้รุ่นกิน
กินเละกินโลดลูกกินแซ่บนั่น เอาไก่บ่มีสุข่อยเฮ็ดบ่ ฮะ อะไรวะ เอากระยาสุเจ้าเฮ็ดรถซะ
เจ้าขาจกเข่า
ได้ลูกชิ้นมามาเฮ็ดอิหยัง
เรียบอก ตับมาโห
ไม่มึงเดียวมากูละของกูมาคนกี่นี่อย่ามาถ่าย
แม่นหยังแม่นหยัง
กูเว้าดีนะเลือด
สิ นั่นแหละ ว่าดีเลิศนี่ เออ
บ่ได้แล้วกูเว้าดี ให้กิน ตั้งยาน
เขาเห็นใครเขาเห็นได้ไหมเห็นเนาะโอ้ย เออ
ระวังเด้อ
บ่บ่เขาบ่เห็นดอก เขาจะเห็นหยัง
ยา
ฮะ
ไปเล่นเรื่องกูเด้อ
เป็นหยัง
แกลูกไปนอก
มือไหน
มือไหนบ้างเดี๋ยว
เออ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 
คือแบบ กล้าไปจะอาย
อยากอายหยังเดี๋ยวนี้ข่อยสิหุ่นจักมือเขาบ่บอกไอ้ก้อยคือสิหุ่นจักมือ
จันนี่แหละเพราะว่าลูกสิมามือหนึ่งสองมือมามืออื่น
บ่
สองคน แต่บ่ต้องขึ้นไปดอกมันถูกคนเลือกไปไปเล่น
ยังว่าข่อยสิไปถ่าย YouTube นี่บอกเด้อเด้อ เออ บ่บอกมือบ่จักมือจักวันเด้อ
แล้วเนาะเออยาบ่รวยแล้วบ่จะไปจนแล้วบ่จะ
อืม
เจ้าจะเล่นแต่ติ๊กต็อก
ถามนางไหนนัก
ติ๊กต็อกค่อยบ่มักติ๊กต็อก
แต่เดี๋ยวนี้ก็ดูซีรีส์จีนเป็นสะใภ้จีน สะใภ้
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้กันเด้อจ้าเบิ่งบรรยากาศข้างหลังครัว ของงานขาวดำบ้านนาขามกุดบากเฮา เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อช่องไชยา บ้านนาขามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า